จะมีความทุกข์อะไรนักหนาก็จะมาลงกับไชยพลนะคะ ได้กล่าวได้ว่าได้เสียดสีได้เหน็บแนมได้จิกได้กัด ก็รู้สึกสบายขึ้นเขาคงคิดว่าไชยพลเป็นส้วมของเขา ส้วม เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะขาดไม่ได้ใช่ไหมคะ แสดงว่า คนพวกนี้ ขาดไชยพลไม่ได้นะคะ ขาดไชยพลไปเหมือนปลาขาดน้ำนะคะเสือขาดถ้ำอยู่ไม่ได้ชีวิตนี้ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าขาดไชยพลให้พวกเขามาปลดทุกข์ ฟังดูมาตั้งนานแล้วล่าสุดไปฟังคลิปของทนายอุทัยวันนี้คอนเทนต์ล้วนๆอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัยจริงๆนะคะท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์แต่พอได้อ่าน ได้รับรู้บางช่วงที่ว่ามีการสร้างส้วมที่จำปาดงและพูดถึงมีคนมาระบายทุกข์กับไชยพลคงคิดว่าไชยพลเป็นส้วม นั่นแสดงว่าไชยพลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ มากๆสำหรับชีวิตพวกเขาจริงๆเขาจะขาดไชยพลไม่ได้ ทำอะไรนิดนึง กระดิกซ้ายนิดนึงกระดิกขวานิดนึงถอยหลังหนึ่งก้าว เขายังรู้เลยค่ะท่านผู้ชมเขารู้ทุกอย่างเขารู้ทุกอย่างแต่ความที่เขารู้หรือเขาเห็นมาเขามีความสามารถ มากๆนะคะเขามีความสามารถมากๆในการจับประเด็นหรือจับจุดอะไรก็แล้วแต่มาทำให้เป็นเรื่องไม่ดี ได้นี่ถือว่าเป็นคนมีความสามารถนะคะท่านผู้ชมนะคะสามารถมองว่า ถ้าก้าวไม่ดีก้าวซ้ายก้าวซ้ายอาจจะลงโคลนแทนที่คนหวังดีจะแนะนำใช่ไหมคะท่านผู้ชมว่าเฮ้ยหยุดนิดนึงขยับนิดนึงอย่าลงไปลงโคลนแต่ถ้าคนมันมองไม่ดีมันจะคอย รอลงเมื่อไหร่จะลงจะสมน้ำหน้านั่นแหละค่ะนิสัยของคนที่ไม่อยากให้ใครได้ดีนะคะ มันเกิดจากอะไรรู้ไหมการที่คนไม่อยากให้ใครได้ดีก็เกิดจากความอิจฉา อิจฉาล้วนๆค่ะท่านผู้ชม โดยที่ บางทีคนนั้นน่ะ ยังไม่รู้เลยว่าไปนั่งด่านั่งว่าเขาเนี่ยเพราะอะไร รู้ว่าไม่ชอบรู้ว่าเกลียดแต่ว่าเกลียดเรื่องอะไรไม่รู้หมั่นไส้ไม่ชอบ แค่นั้นเองเหรอคะชีวิตคนเราต้องการแค่นั้นเองเหรอคะ ต้องการแค่ระบาย ความไม่ชอบไปสู่ใครก็ได้เท่านั้นเองเหรอคะนะคะเรามาอยู่ช่องนี้เรามาดูตรงนี้เราก็จับเอามาให้เป็นประโยชน์ว่า ส้วมสำคัญแค่ไหนถ้าหากไชยพลจะเป็นส้วม ไชยพลคือสิ่งสำคัญที่สุดในบ้าน ไชยพลคือสิ่งสำคัญที่สุดณสถานที่ตรงนั้น ขาดไม่ได้แม้บางครั้งส้วมจะเลอะจะเทอะจะสกปรก แต่ก็ต้องทำความสะอาดใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเรามองไชยพลเป็นส้วม ไชยพลถ้ารู้ตัวเป็นส้วมไชยพลต้องคอยทำความสะอาดตัวเอง ใช่ไหมให้เป็นส้วมที่สะอาดค่ะพระอาจารย์สวัสดีค่ะเจริญพรโยมมาฟังโยมพูดถึงลุงพลแล้วเข้าใจว่าโยมมีจิตใจที่ดีมากถึงความดีอ๋อ นมัสการ นมัสการแต่ไม่สามารถ พูดคุยหรืออ่านคอมเมนต์จากพระอาจารย์ได้นะคะบางครั้งมันอาจจะผิดพลาดหรือคุยอะไรที่ อาจจะไม่ได้แนวธรรมะอาจจะเป็นธรรมุตอะไรบ้างก็ขออภัยนะในความที่เป็นสาธุชนคนธรรมดานะคะพระอาจารย์นะคะ เราเปิดหัวด้วยเรื่องส้วมเพราะอะไรรู้ไหม หลายคนที่เข้าไปบ้านคน ไปขอใช้ส้วมเขานะคะ แล้ว ไม่ได้สำนึกเลยว่าสมมติไปเจอบ้านบ้านหนึ่งเข้าไปเจอว่าส้วมบ้านนั้นสกปรก แต่ได้ใช้ของเขาไหม เขาได้ให้คุณปลดทุกข์ไหมเขาได้ให้คุณปลดทุกข์ คุณจะสำนึกถึงความดีของเขาบ้างไหม โดยรับแค่ความดีที่เขาได้ให้คุณปลดทุกข์ว่าขอบคุณเจ้าของบ้าน แต่ถ้าเป็นคุณเป็นคนไม่ดีมองอะไรก็ไม่ดีไปหมดไอ้ทำอะไรก็ไม่ดีนะคะฝนตกก็ไม่ดีฟ้าร้องก็ไม่ดีน้ำท่วมก็ไม่ดีน้ำแห้งก็ไม่ดีน้ำแล้งก็ไม่ดีหนาวก็ไม่ดีฝนก็ไม่ดีโทษคนหมด คนประเภทคุณก็จะคิดได้เพียงว่า บ้านนี้ส้วมสกปรกจังเลยอยู่กันได้ยังไงนั่นแหละ คนประเภทนั้นคิดได้แค่นั้นคิดได้มองแค่ว่าบ้านเขาไม่ดีนะคะจบเรื่องไชยพล คือส้วมสำหรับให้คนปลดทุกข์ นะคะเราคนนี้เรามาศาสตร์เราก็มาบันเทิงกันต่อนะคะเพราะว่าช่วงบันเทิงเนี้ยค่อนข้างจะยาวเพราะว่ามีความ